ถ้าหากว่าพระสงฆ์หรือสมมุติสงฆ์เนี่ยไม่รักษาพระวินัย มันจะทำให้ศรัทธาเสื่อมทีเนี้ยมันก็เลยไปเพ่งโทษพระสงฆ์หรือสมมติสงฆ์ต่างๆเนี่ย เพื่อจะให้เป็นไปตามที่มันคิด มันก็เลยเกิดปัญหาว่า ปัญหาศรัทธาที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ย มันเกิดที่สมมติตัวผมเนาะทีเนี้ยเราจะแก้ไอ้ตัวความคิดเห็นตัวเนี้ยแก้ยังไงครับ
ถ้ายังประเมินบุคคลได้ยังประมาณบุคคลได้ยังตัดสินบุคคลได้ดูดีๆว่าคุณเห็นรากหรือเห็นเปลือก เปลือกงามแต่รากเน่าก็มี รากงามแต่เปลือกไม่สวยอาจจะมีก็ได้ คุณรู้ได้ยังไง กระแสแห่งธรรมพึงต้องบุคคลใครเล่าจะรู้ได้นอกจากตถาคต เพราะฉะนั้นเธอทั้งหลายอย่าพึงพอใจในการประมาณบุคคลและอย่าเที่ยวประมาณบุคคล สรุปเป็นภาษาไทยคืออย่าไล่ตัดสินคนอื่นคุณไม่รู้ สี่อย่างที่ไม่ควรหมิ่นประมาทเลยว่าน้อย 1พระราชาแม้ทรงพระเยาว์ 2กองไฟกองเล็ก 3งูเห็นว่าตัวเล็ก 4ภิกษุหนุ่มแม้เพิ่งบวชใหม่ คุณรู้ได้ยังไงอะว่าใครเป็นใครคุณไม่มีทางรู้ ผมถึงบอกไงว่าคุณหยั่งเข้าสู่กระแสพระให้ได้ก่อนคุณจะเห็นพระอีกมากส่วนตัวผมนะผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะแต่ผมว่าในยุคนี้ดอกบัวมันงามเยอะมากนะแต่คุณต้องฝึกคุณจะแยกล้นห่มเหลืองออกจากคำว่าครูบาอาจารย์ได้คุณต้องภาวนาเท่านั้น นักภาวนาเท่านั้นถึงจะเห็นคุณค่าของครูบาอาจารย์คุณจะเห็นคนที่ยิ่งกว่าคุณได้คุณต้องอยู่ในกระแสคุณจะเห็นคนที่ยิ่งกว่าคุณได้คุณต้องมีธรรมนั้นอยู่เนืองๆคุณมีความเสียสละในจิตใจบ้างไหมถ้าคุณพอมีอยู่คุณจะเห็นคนที่เขาทุ่มเทแรงกายแรงใจได้มากกว่าคุณโดยที่เขาไม่ต้องพูดสักคำคุณเป็นคนที่เริ่มตั้งมั่นขึ้นมาไหม คุณจะเห็นคนที่เขาดูไม่กระสับกระส่ายไปตามสัญญาอารมณ์ความปรุงแต่งคุณพอมีปัญญาแยกแยะไหมคุณจะเห็นคนที่มีปัญญาเหนือยิ่งกว่าคุณอีกเยอะมากคุณจะเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ยังไงคุณต้องมีสิ่งนั้นในตัวคุณก่อนอันนี้ส่วนตัวผมนะถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกยังไงก็ตามอ่ะคุณก็ไม่ได้รู้จริงเพราะคุณควรรู้ตัวเองคนอื่นจะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้ ไม่ได้คัดค้านแต่เห็นประโยชน์ในการดำเนินตามได้เห็นประโยชน์อะไรผมก็มองตรงนั้นแต่ผมไม่รู้ใครเลย ประมาณนี้ครับ